เดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำท่วมหยังน้อจี่โป่มคือออกบัดเนี่ย
ใส่ขี้โปม
นั่นหัวลุนๆทั้งหลังนั่น ป้าใส่เสียกากจังดีแจงฉันน้องไม่สมเบิ่งเด้
ว่าให้มันไปทั่วที่ทั่วแดนเนาะ
ฮะ
ว่ามันมันทั่วที่ทั่วแดนอันนี้มันมันจิตปมอันนี้ว่ามันจิตปมอันนี้บ่แม่นจิตปม
อืม
อะไรมันบ่แม่นจีปมละมันบ่แม่นจีปมละมันแม่นหยัง
อันนี้มันดวงโกอันนี้มันดวงโกอันนี้มันดวงโก
เออคือจะคือจะดอกอันนั้นดวงโกเอ๊ะจะเป็นหยังมันจังมานำลิงได้วะ
สัตว์บกกับสัตว์น้ำมาลงกัน
อันอันกูเบิ่งมาไกลๆกูเจอบ่ได้บัดไหนแท้มันอีแหลม
เออสุดปพาสร้างสรรค์กันไปแต่มวนแต่ยินนะไปแต่สะอ่อน
ธรรมดาตัวผู้เฒ่าพ่อกันก็มีเนาะความมาบอกผู้สู้กันฟังเนาะ
อันตกมา
กิจกรรมนั่นแน่
อันตกมาปีนี้มึงจักปีได้แหละ
อันก็หาสิบเก้าหกสิบนี่ละ
ว่าปกติธรรมดานี่ห้าสิบเก้าหกสิบมันบ่เหี่ยวปานนี้ดิ
อืม
กูว่ามันหมาพูดเดินอ่ะพัดลมเป่าแม่
ว่าไปตัว
มึงคือเหี่ยวคักแท้หรือมึงใส่หน้ากากนี่แหละ
หน้าจริงกูนี่ละอีแม่โอ้ย
มอดมอด
กูว่ามันบ่แม่นดอกถอดถ้าพี่น้องอำนาจจือบ่ได้ถอดออกถอดหน้ากากแล้วถอด
เอาอันอันนี้มันพูดให้สันเนี่ย
ยายโปก
ยายโปก
เออ
ป้าดพี่น้องคอยเกิดมาจนเฒ่าปานนี้เห็นก็จะเห็นเนี่ยพวกยิ่งหัวล้าน
หัวล้านมันผิดแม่เมื่อกี้
ว่าแล้วอย่าไปว่ามันอาชลีมันบ่ได้หัวล้านดอก
ไม่หยัง
เขาเอิ้นคนคิวต่ำด้วยนะ
คนคิวต่ำผมเศร้าไก่ เออมูเจ้าออกมาแล้วของสี่พี่น้องมันก็มีความยินดีน้ำคอยขึ้นว่าจะให้พวกเจ้าเดี๋ยวหัวเราะแข่งขันกันเอายายจืดเจ้าหัวก่อนมู
เอา
ลุกขึ้นหัวเราะ
ตาย
มีการหัวเราะแข่งขันกัน
เฮ็ดจังไดจังสิหัวได้ล่ะหั่น คนเฮาสิหัวนี่มันบ่แม่นธรรมดาเด้อารมณ์ขำมันจังหัวได้เด้ ซีเรียสนี่มันหัวยากอยู่เด้ เดี๋ยวเดี๋ยวขอลองสั่งอารมณ์ก่อน
ลองมึงลองมึง เจ้าเฮ็ดหยังอยู่เนี่ย
สั่งอารมณ์ขำ
โอ้ย
เนี่ยไปซ้ำ
ได้เท่านั้น
อารมณ์ขำข่อยมาแล้วก็ไป
ได้เท่าเนี่ย
ได้เท่านี้ละค่ะ
เอานั่งลงนั่งลง ต่อไปย้ายไฟ คิ้วเจ้าหัวเราะ
เอามึงบัด
ตายกู กูก็บ่มีอารมณ์เหมือนกัน
เปียกเบิด
เอาหัวจังไหนมาคือบังไฟสู่แท้
ทำไมว่าอย่างนี้อย่างนั้น ที่ไม่อยากก็พากันหัว นี่มาถ่ายรูปเอาอยู่เลย
ไปอยู่ไกล
นี่นี่กัน
เอาบ่เป็นปอบเมืองอำนาจเขามันบ่อีปอบ
เฮ้ย
เดี๋ยวจะเป็นหยังอื่น
มาต่ำควายมีบาทนะ
ยายจืน เจ้าหัวปันไหนมันก็บ่ได้เติมอีกดอกคะแนนหัน
อ่าอ่าอ่า
ค่อยตัดสินแล้วเจ้าได้สาม
น่าสิได้สี่ในจักหน่อยก็บ่
ต่อไป ยายหมัน โอ้ย
เจ๊ เจ๊
มันหยัง
อีปอบมึงว่ามันหมาที่สวมขี่
เจ้าบ่อยู่หยังยายมาอด
หัวแม่มันจะได้เปลืองพื้นที่ให้
นี่ละนี่ละเขาเอิ้นว่าหัวล่างแค้น
มีการล่างแค้นกัน
ปันนันว่าสามัคคี
อันยายหมันหัวเราะพันไปยายมอด
ฮะ
เจ้าหัว
เอาบ่หัวบ่ได้ติ
บ่แล้วก็เจ้าหัวบ่ทุกคนเนาะ
เอากูจะหัวจังไหนบ่ายน่ะ
ของไผของมันเนาะ
โอ้ยเนาะ เอาจังไหนดีบ่ายน่ะ
เอาลุกขึ้นจามซื่อๆก็ได้
หัวไปอยู่เนี่ย
ก็ที่หัวตัวพอนั่งลงพอแห้งเหรอ
ว่ามันมันจาม
เจ้าก็หัวหน่อยเด้
สิไปหัวยังหลายแค่มันเปลืองพื้นที่กับพ่อกัน ช่วยกันประหยัดในแม่ช่วยชาติเนี่ย
โอ้หัวแบบประหยัด เออสั่งสรรค์ดี ยายมอดหัวเราะพันไปยายแหลม เจ้าบาดเนี่ย
คือจังไรเอ้ย
เอาอย่าไปอย่าไปว่าให้มันมันกดดันมันกดดัน
โอ้
ปวดขี่คือผมไปขี่ก่อนบุกว่ะ
ปากไร
ไม่หยังบาด
มึงนี่แห้งแล้วเลยนะแหลม
ไม่หยัง
หัวจังไดมันบ่สร้างสรรค์ได้นี่
กูประหยัดคือกันกับมึงกันแหละ
มึงจะมาประหยัดหาที่แตกหยัง ขันหัวบ่เป็นนะกูจะบอกให้
ว่างไหน
ยกขาหนาขึ้นดู
เจี๊ยก
อันนั้นแม่มึงซักตายตัวนั้น
โอ้เราบ่เข้าใจเนาะอ้าวยายแหลมหัวเราะพันไปต่อไปยายโปกหัว
เอาหัวจะแม่กูจะฟังอยู่
กูหัวเราเลยล่ะ
อ้าว
ได้ยินบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวอันหัวอยู่ใส่
หัวอยู่นี่นี่นี่
โอ้ย
คนละหัว
โอ้ยอีเวนมึงเออผมก็บ่ขึ้นบ่สั่งสรรน้ำมูเนาะเอาหัวลานมาอ้างงูซื่อๆเนี่ยซ้ำเนี่ย
หัวจังสัน
ก็หัวเนาะ
เอานั่งลงนั่งลงนั่งลง
หัวจังสันมันสิไม่หยังไม่ได้ขี้กากตัวหัน
บัดนี้เอาได้ไหม
เอาไหนอีกบัด
แข่งกันไหม
แข่งหยังอีก
แข่ง